เฮ้ย อัพ skill ถูกเปล่าวะเนี่ย บึ้ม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 เอาเลยเพื่อนสวยสวย เออ บัมโอ้ยโอ้ยโดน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  เออยิงยิงปืนยิงยิงยิงปืนยิงฟรียิงยิงฟรียิงฟรียิงฟรีหน่อย ยิงหน่อยยิงหน่อยเออเอาหน่อยหน่อยหน่อย เออเอามันดิแรดอะแรดค้างแล้ว เฮ้ยเอาดิเพื่อนเอาดิ ไปกับเลนกับเลนถอยถอยถอยเลยถอยเลย ถอยเลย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 ถอยถอยถอยกลับเลนกลับเลน กลับเลนไปชิว เฮ้ย เฮ้ยไอ้แรด
The more I know, the more I realize how it.
เอามัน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  นี่นี่นี่ตีตีตีโอ้โหเรียวมะไม่ตามวะโถ่เอ้ย เฮ้ย ไอ้บ้า เรียวมะมึงไม่ตาม
In the name of I will bring victory wherever I go.
เอามันดิเพื่อนเอามันดิโอ้โหเอามันดิเอามันดิเอามันดิ นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไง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  แรดแรดจะผิวไปแล้ว ผิวไปหรือเปล่าเพื่อนผิวไปหรือเปล่าเฮ้ยลงไปแล้วนะเว้ยเฮ้ยล่างอะ
The more I know,
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
the more I realize how it
เอาดิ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 เฮ้ยสวย เป็นไง
is magic.
แหมห้าว แหมโชว์ช่ำโชว์ช่ำ ก็ต้องตายหรือเปล่า กำลังไปเพื่อน เรากำลังไปเพื่อนเรากำลังไปเรากำลังไปเรากำลังไป
Magic holds the truth about this world.
เอ้ยบนยังไงเนี่ยเพื่อนบนนี่มันยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาไปการเลนนู้นไป
Ally has been defeated.
ไปจะมาแย่งทำไมเนี่ยไปเลยไปการเลนตัวเองนู่น โอ้ อ้าวโทษกูอีกกูก็ไปล่างอยู่ป่าวะโอ้โห
Magic holds the truth about this world.
กูผิดอีกแล้ว อะไรก็โทษแต่เมด แต่ทำไมไม่เล่นกันล่ะทำไมไม่เล่นกันแล้วทำไมไม่เล่นกันเมดอ่ะ โอ้ โทษแต่กูโทษแต่กู ทำไมไม่เล่นกันล่ะ อะไรก็เมดไม่ดีเมดไม่ดี แหมคนอื่นแม่งดีหมด เมดผิดตัวเดียว บึ้ม โทษแต่เมด โอ้ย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  แล้วทำไมไม่เล่นเมดกับเราไม่เล่นเมดกับเราเอ้ยโดนโดนโดนเพื่อนโอ้โหเกือบโดน เมดไม่ดีอย่างเดียวเลยตัวอื่นดีหมด
Magic
An enemy has been defeated.
ไอ้แรดไอ้แรดอยู่ในพุ่มเนี่ยไอ้แรดอยู่ในพุ่มเนี่ย
On my way.
ไอ้แรดอยู่ในพุ่มเนี่ยไอ้แรดมันอยู่ในพุ่มเนี่ย ไอ้แรดมันอยู่ในพุ่มเนี่ย อ้าวหายไปแล้ววะ เฮ้ยไปไปเอ้ยเอ้ยนี่ไงนี่ไง เอามันดิเพื่อนโอ้โหทำไมไม่เอามันเพื่อนปืนเอาสี่เงี้ย สี่เงี้ยมึงไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเอาดิเอาดิเพื่อนโอ้เห็นไหมมึงก็โทษแต่เมด โทษแต่เมดโทษแต่เมด โอ้โหเมดแม่งผิดตลอด เอาเดี๋ยวมากูโดนแล้วเดี๋ยวมากูโดนลุมแล้ว
It is my duty to protect you. Get out of my way!
เดี๋ยวมาไปการเล่นก่อนเพื่อนไปไปไปกลับไปการเล่น
Magic holds the truth about this world. This is not your place!
Ultimate is ready.
เดี๋ยวมันอยู่ในนี้มันอยู่ในนี้เอามาดิเอาดิเอาดิเอาดิเพื่อนเอาดิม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 าดิดีดีดีเออนั่นแหละสวย
You have defeated an enemy.
เออแล้วนี่มึงมัน
Been destroyed.
ปั๊มปั๊มปั๊มมึงห้าว แหม ห้าวจังเลย ห้าวจังห้าวจังอ้าวป้อมแหกหมดแล้วโถเอ้ย การป้อมกันไม่ได้เลย อะไรในทีมงาน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถอยมาก่อน ไปเอากลาง มาเร็ว โอ้ นี่ทาร่านี่ทำเป็นห้าว นี่โอ้ยโดนโดนโดนเพื่อนเพื่อนโดนโดนโดนเพื่อนช่วยด้วยเพื่อน ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ยแถวแถวแถวโอ้ยโดนตีโดนตี โดนตีโดนตีโอ้ยจะตาย
Tower.
โอ้ยไม่เข้าแล้ว สวยแล้วมึงโอ้ยไม่ยิงป้อมฟรี ไป เอามันหน่อยดิเอามันหน่อยดิเพื่อนโอ้ยโดนอีกแล้วกูโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว โอ้
An enemy has been defeated.
ย ยังไงเนี่ยโอ้
Ally has been defeated.
I realize how ignorant
สวย
Team has destroyed a tower.
ปั๊มเฮ้ย
Ally has
โหกูเกือบแตก โดนไหมน่ะทาร่า เฮ้ยเทลมาเทลมา สวยสวยสวยเฮ้ยตันตันตันโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมารวมมารวมหน่อยเพื่อนมารวมหน่อยมารวมแล้ว มารวมหน่อยรวมหน่อย โอ้ยเดี๋ยวมาเข้าหน่อยเดี๋ยวมาแทงมันแทงมัน โอ้กูตายกูตายกูตายกูโดนโอ้ยโอ้ยแล้วใจเย็นโอ้ยโอ้ยแม่งตามเอากูอ้ายแล้วไอ้โอ้ยชิบหายเกือบกู
defeated.
<coughs> บ้าเอ้ย เฮ้ยคีบบนคีบบน คีบบนทำไมมันช้าอย่างวะไอ้ตัวนี้วะ
An enemy has been defeated.
เอ้ ยถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนใจเย็น ถอยลงมาถอยลงมาใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Your tower has been destroyed.
เฮ้ ย ทีมงานนี่มัน มังกรมังกรมังกร ป่ากูไปไหนแล้วเนี่ย
Is not ready.
I will bring victory wherever I go.
On my way.
สงสัยจะไม่เป็นท่ารอบนี้ เฮ้ย น่าเอาซับอะไรนี้มาเอาปืนไปช่วยปืนเฮ้ยโดนแล้วน่ะ มาถอยมาถอยมา
Magic holds the truth about this
เฮ้ยเอาดิเฮ้ย
Been defeated.
เฮ้ยเอามันเพื่อนเอามัน
Shut down.
ไล่มันทาร่านะไล่มันดีไล่มันดีเพื่อน ไล่มันดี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 ทาร่าเนี่ย ทาร่าเอ้ยมึงวาบกลับทำไมเนี่ยกูโดนแล้วเนี่ยไม่เห็นเหรอวะ โอ
Your tower has been destroyed.
้
An
ปั๊มเป็นไง เรามึงอยากไล่นัก
team has destroyed a tower.
แหมอยากไล่นัก
Onslaught.
อยากไล่นักมึง แม่
Your tower has been destroyed.
อยากได้กูนัก
Watch this is not your place. Onward!
โอ้โอ้โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแค่นี้มันมาโอ้ยกูโดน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 ไอ้กูโดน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 
Shut down.
เย้ ตายเอ้ย
Enemy double kill.
เฮ้ยป่านี้มันยังไงเนี่ย
An enemy has been defeated.
อะไรวะ ป่ากู เดี๋ยว ทีมงานตะภาพน้ำ
We're stronger together.
ไปดูคลองนี้ไปดูคลองนี้เอาคลองแล้วป่ะนะ โอ้โหเอารูนมาผิดมึงต้องโทษรูนแล้วมั้งกูว่าไม่ต้องโทษรูนแล้วมั้ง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 
An ally has been defeated.
บึ้ม ต้องตายแล้ววะ
An enemy has been defeated.
มึงต้องตายป่ะต้องตายป่ะต้องตายป่ะสวยเพื่อนถอยถอย ถอยปืนถอย โอ้โห
Shut down.
โอ้โหแรดมึงจะเอากูเหรอแรดมึงจะเอากูเหรอแรดแรดไอ้แรดฟิกไอ้ไปแล้วกูตายกูตายไอ้
Double kill.
โอ้โห ปืนไม่น่าตายเลย เสียดาย
What goes up? Magic holds the truth about this world.
อะไรแล้วมึงจะดันไง
Clear minions in middle lane.
รู้แล้วมาแล้วไงโถเอ้ยรู้แล้วไงรู้แล้วมาแล้วไง เอาดีๆดิ
Magic creates as much as it destroys.
กำลังไปกำลังไปใจเย็นคีล่า
This is not your place! Magic holds the truth.
กูปล่อย skill อะไรวะเนี่ย มั่วชิบหาย เฮ้ยเน็ตมาถอยถอยถอย เฮ้ยเอามาดิเอามาดิ ห้าวว่ะ กลางโลกแล้วเพื่อน โอ้โห
An ally has been defeated.
ปั๊ม มาดิมึงมาดิมาดิ
Clear minions in Slayer Lane. Retreat!
เอากูพลอยโดนไปด้วยอีกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเฮ้ยล็อกกูด้วยโห
Defeated.
โอ้ เข้าไม่ดูเลย เออ ตายตายแบบนี้ตาย
Your tower has been destroyed.
ไม่แหกหูแหกตาดูเลย
Your tower has been destroyed.
เออมึงก็ว่าแต่เอารูนมาผิดนั่นแหละไม่เกี่ยวเปล่า
An ally has been defeated.
วะ ถอยมาก่อนเดี๋ยวมา
Retreat! Your tower has been destroyed.
โอ้มันไม่เกี่ยวกับรูนละมั้งกูว่า
Your tower has been Forward! An ally has been defeated. Enemy on.
โอ้ ยับเยิน
Defeat!